พลาดไม่ได้แล้วค่ะ กับกิจกรรมดีๆ ที่ BMW Platino Motor จัดมาให้กับคุณลูกค้าค่ะ กับกิจกรรม Platino Drive Day ที่รวบรวมรถหลากหลายรุ่นจาก BMW ไม่ว่าจะเป็น X1 X3 X5 Series 5 Series 7 i7 และ iX หรือมากกว่านั้นค่ะ มากกว่าถึง 10 รุ่นด้วยกันค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่พลาดกิจกรรมนะคะ ที่เพิ่งผ่านไปค่ะ วันนี้ค่ะเราจัดกันมาให้แบบรัวๆนะคะ จัดเต็มทุกคันทุกรุ่นเลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันนะคะ หรือว่ารถไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนมาร่วม test drive กับงาน Platino Drive Day ของเราได้ค่ะ กิจกรรมของเราจัดในวันที่ 11 นี้จนถึงวันที่ 16 นี้เท่านั้นนะคะ และในกิจกรรม Drive Day ครั้งนี้นะคะ จาก Platino ของเราค่ะ เรายังมีเส้นทางพิเศษสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนและมาร่วมกิจกรรมกันค่ะ มีเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ หรือโทร 034-275-324 ค่ะ โทรมาลงทะเบียนได้นะคะ